ขุนประเมินวิมลเวช คือแพทย์ผู้อุทิศตัวให้กับงานป้องกันควบคุมโรค ในยุคที่โรคติดต่อระบาดคุกคามชีวิตคนไทย ท่านได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตต่อสู้กับโรคร้ายด้วยความมุ่งมั่นเสียสละ ท่านคืออิฐก้อนแรกๆที่ก่อร่างสร้างฐานงานด้านป้องกันควบคุมโรคให้แข็งแรงเติบโตมาจนทุกวันนี้ เพื่อเชิดชูเกียรติและระลึกถึงคุณความดีของท่าน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมควบคุมโรคจึงมอบรางวัลขุนประเมินวิมลเวชให้กับผู้อุทิศตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีผลงานด้านการป้องกันควบคุมโรคที่ส่งผลต่อคนไทยในระดับชาติ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติขุนประเมินวิมลเวชคือศาสตราจารย์กิตติคุณดอกเตอร์นายแพทย์ประพันธ์ภานุภาค หลังเรียนจบและเข้ารับราชการเป็นอาจารย์ นายแพทย์ประพันธ์ได้รับทุนอนันทมหิดล เป็นแพทย์คนแรกที่ไปเรียนต่อด้านภูมิคุ้มกันวิทยา ซึ่งเป็นสาขาที่ใหม่มากเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน จบปริญญาเอกแล้ว ท่านได้ฝึกอบรมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้ และภูมิคุ้มกันทางคลินิก ก่อนกลับมาก่อตั้งสาขาวิชาโรคภูมิแพ้ที่ภาควิชาอายุรศาสตร์จุฬา ควบคู่ไปกับดูแลห้องปฏิบัติการด้านจุลชีววิทยาของคณะแพทย์ ต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีคนไข้สามรายถูกส่งมาที่แลบภาควิชาจุลชีววิทยาด้วยอาการติดเชื้อบ่อยและรุนแรง อาจารย์ได้ใช้วิธีการด้านภูมิคุ้มกันวิทยาตรวจพบความผิดปกติของทีเซลล์จึงวินิจฉัยได้ว่าผู้ป่วยทั้งสามรายเป็นโรคเอดส์ก่อนที่จะมีชุดทดสอบเอดส์ นับตั้งแต่นั้นมาอาจารย์จึงมีบทบาทในฐานะแพทย์รักษาผู้ป่วยเอดส์อีกบทบาทหนึ่ง การเข้าไปช่วยงานที่สภากาชาดไทยทำให้อาจารย์มีโอกาสทำวิจัยวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแบบฉีดเข้าชั้นของผิวหนังจากเซลล์เพาะเลี้ยงได้สำเร็จ ซึ่งช่วยป้องกันโรคแทรกซ้อนได้ดีกว่าประหยัดกว่าและเกิดภูมิต้านทานเร็วกว่าทำให้คนไทยได้รับวัคซีนที่ดีในราคาไม่แพง การเป็นแพทย์รักษาผู้ป่วยเอดส์โดยตรงทำให้สัมผัสรับรู้ผลกระทบที่เกิดกับผู้ป่วยทั้งสภาพจิตใจและสังคม อาจารย์ได้ออกมารณรงค์เพื่อสิทธิอันชอบธรรมของผู้ป่วย ให้ความรู้ความเข้าใจต่อสังคม เพื่อลดการตีตราและการเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยงอย่างจริงจัง เป็นผู้ริเริ่มคลินิกนิรนามขึ้นเป็นครั้งแรก รับตรวจและให้คำปรึกษาโดยรักษาความลับผู้ป่วยอย่างดีที่สุด ทำให้กลุ่มเสี่ยงและผู้ติดเชื้อจำนวนมากกล้ามารับบริการ กลายเป็นต้นแบบของคลินิกนิรนามในโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศ อาจารย์ได้ร่วมก่อตั้งศูนย์ ฮิฟเน็ต เพื่อศึกษาวิจัยทางคลินิกเกี่ยวกับยาต้านเชื้อ เอช ไอ วี มีผู้ติดเชื้อชาวไทยเข้าร่วมโครงการกว่า สี่พัน ราย ทำให้เข้าถึงยาต้านเชื้อที่มีประสิทธิภาพและราคาแพง สามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตลง ในช่วง สิบ ปีแรก ศูนย์ ฮิฟเน็ต ได้ช่วยต่อชีวิตผู้ติดเชื้อเอดส์หลายพันคนให้ยืนยาวมาถึงปัจจุบัน นอกเหนือจากมีทุนสนับสนุนงานวิจัยจนเกิดองค์ความรู้และผลงานตีพิมพ์เผยแพร่มากมาย ศูนย์ ฮิฟเน็ต ยังเป็นจุดเริ่มให้รัฐสนับสนุนการผลิตยาต้านเชื้อ เอช ไอ วี ไว้ใช้เองในประเทศไทย ร่วมผลักดันให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมเอดส์โลก ทำให้ผู้ติดเชื้อได้รับยาต้านเชื้อ เอช ไอ วี กว่า สี่หมื่น คนในปีนั้น ต่อยอดมาสู่นโยบายการให้ยาต้านเชื้อ เอช ไอ วี แก่ผู้ป่วยทุกราย ตามสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติใน สอง ปีถัดมา เป็นผู้บุกเบิกโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก โดยการให้ยาต้านไวรัสแก่หญิงตั้งครรภ์ ทำให้การติดเชื้อของทารกลดลงจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ โครงการนี้ได้กลายเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข และมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน อาจารย์ได้ริเริ่มจัดงานประชุมวิชาการด้านเอดส์ที่กรุงเทพเป็นเวทีสำคัญในระดับภูมิภาคที่จัดสืบเนื่องมาทุกปี ทำให้บุคลากรในประเทศและในภูมิภาคได้เพิ่มพูนความรู้เรื่องเอดส์อย่างต่อเนื่อง ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเอดส์ที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงในระดับนานาชาติ ได้รับการประกาศเกียรติคุณจากผลงานที่โดดเด่น และได้รับรางวัลระดับโลกไปพร้อมกับเผยแพร่ความสำเร็จของประเทศ ตลอดระยะเวลาเกือบสี่ทศวรรษ นับแต่ค้นพบผู้ป่วยเอดส์รายแรก อาจารย์ประพันธ์คือผู้ที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าผู้ป่วย และเบื้องหลังนโยบายด้านเอดส์จำนวนมาก ท่านได้ทุ่มเทเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญา ใช้ความรู้เพื่อขับเคลื่อนสังคมให้ปลอดภัยจากเอดส์ ทั้งในด้านการควบคุมป้องกัน รักษา วิจัย ไปจนถึงการผลักดันนโยบายสาธารณะทั้งในระดับประเทศและระดับโลก คือชีวิตที่อุทิศตนเพื่อประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ของศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์นายแพทย์ประพันธ์ ภานุภาค ผู้ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติขุนประเมินวิมลเวช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก